สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูตูนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องคำไวพจน์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ความหมายของคำไวพจน์กันก่อนเลยนะคะ คำไวพจน์นะคะก็คือคำที่เขียนต่างกันค่ะ แต่ว่ามีความหมายเหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันมากค่ะ ซึ่งใช้ในบริบทต่างๆนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างคำไวพจน์มาให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำแรกนะคะคำว่าพระจันทร์ค่ะ ก็จะมีคำไวพจน์นะคะ ได้แก่ รัชนีกร แข บุหลัน นิสากร แล้วก็สาสิธรค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าดอกไม้นะคะ ก็จะมีคำว่า บุปผา บุษบา โกสุม มาลี แล้วก็พกาค่ะ ตัวอย่างคำไวพจน์ต่อไปเลยนะคะ ก็คือคำว่าแม่นะคะ ก็จะมีคำว่า มารดา ชนนี ชเนตี นนทลี แล้วก็มาตุค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าป่าค่ะ ก็จะมีคำว่าไพร พง ดง อารัน แล้วก็พนาค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายก็คือคำว่าแผ่นดินนะคะ ก็จะมีคำว่า ภูมิ ธรณี ปฐพี ธาตรี แล้วก็ธราค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 6 นะคะก็คือข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะได้เติมคำศัพท์ให้ตรงกับความหมายที่กำหนดค่ะ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่ 1 นะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 เลยนะคะคำที่หมายถึงป่านะคะ ก็จะเติมคำศัพท์นะคะ ก็ตัวอย่างเช่นคำว่าไพรแล้วก็พนาค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ มีความหมายว่าร้องไห้นะคะ ก็จะเติมคำศัพท์คำว่า โศกา แล้วก็โศกีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มีความหมายว่าผู้ให้ฤกษ์แล้วก็ทำนายโชคชะตานะคะ ก็จะเติมคำศัพท์คำว่า โหรา แล้วก็โหรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หมายถึงแม่นะคะ ก็จะเติมคำว่า มารดา แล้วก็ชนนีค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือข้อที่ 5 นั่นเองค่ะ หมายถึงลูกชายนะคะ ก็จะเติมคำว่า โอรส แล้วก็โอรสานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนคำไวพจน์นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ